อาบน้ำแล้วแหละพี่น้อง พ่อใหญ่เรายังบ่อาบดอกเรานั่งดื่มเบียร์อยู่ อาบน้ำสระผมโอ้ยน้ำไหลให้แรงดีมากๆเลย ยังเอาที่ไดร์ผมมานำ เตรียมพร้อม น้ำไหลแรงมากที่นี่นะ โอ้ยสดชื่นมาก น้ำไหลแรงมาก แล้วก็ น้ำร้อน น้ำร้อนดีมากๆเลย แต่อีนางบ่ค่อยมักอาบน้ำร้อน บ่ค่อยมักอาบน้ำร้อน แล้วก็บ่ค่อยมักสระผมกับน้ำร้อน พยายามปรับน้ำให้มันทรงแบบว่าทรงเย็นจักหน่อยนึง แต่ว่า ปรับเย็นบ่ได้พี่น้อง ปรับเย็นได้แป๊บนึงก็กลับมาร้อนอีก สระผมอย่างเดียวบ่ได้ใส่ไอ้ครีมนวด ผมก็เลยทรงฟูๆจักหน่อย เส้นผมอีนางบ่ค่อยอันนี้ บ่ค่อยมีน้ำหนัก ผมอีนางเป็นผมตรงเด้ ผมตรงแต่ว่า ผมเสียเยอะ พอละ เตรียมตัวออกไปนั่งดื่มที่บาร์ ออกไปนั่งดื่ม ออกไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย ออกไปซ่าที่นั่งตรงนั่งเบิ่งวิวติดกระจกก็คงสิบ่มีบ่เหลือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าแต่อาบน้ำอยู่ ข้าแต่แต่งสวยอยู่ แต่งสวยก็แต่งได้เท่านี้ล่ะ ไปจ้ะ ออกไปข้างนอกกัน ออกไปหานั่งดงนั่งดื่ม เวลากินอาหารค่ำตอน2 ทุ่ม อาหารบุฟเฟ่ต์อาหารค่ำตอน2 ทุ่ม ของวันนี้นะคะไป เสร็จเรียบร้อย
Alle vore gæster en behagelig rejse med Fjord Line. Dear guests, the captain and the entire crew would like
ที่พักเราอยู่ชั้น 8ใช่ไหม เราจะลงไป
Liebe Gäste,
ชั้น 7
der Kapitän und die Besatzung der Österreichischen heißen Sie an Bord herzlich willkommen. Wir bitten Ihnen um Ihre Aufmerksamkeit,
ร้านขายเสื้อผ้า
damit Sie über die Sicherheitsanweisungen des Schiffes informiert werden. Die Sicherheitsanweisungen finden Sie in Ihrer Kabine sowie in den aufliegenden Bereich. Wir möchten Sie bitten, sich das Sicherheitsvideo anzuschauen, damit über die Fragen uns gezeigt wird.
ฮะ Ja.
Bitte beachten Sie, dass das Rauchen nur draußen gestattet ist und die Aufstiegs während der gesamten Überfahrt geschlossen. Denken Sie daran, Ihr Gepäck und andere persönlichen Gegenstände niemals auf der Seite zu lassen. Im Fall eines Notfalls stand das alles Nachdem Ihnen Sie werden gebeten, weitere Anweisungen der Besatzung abzuwarten. Die Besatzung ist hier für Ihre Sicherheit und es ist wichtig, dass alle Anweisungen befolgen.
Kan ik det?
Wie sind die Fragen der Sicherheitshaben? Sind Sie nackt?
พาเขามาเบิ่งอาหารเช้า
Sich auf die Sicherheitsbesatzung zu wenden. Wichtigste Information für unsere Inlandsreisende. Aufgrund der norwegischen Zollbestimmungen können Inlandsreisende nicht die Tax-Free unversichert einkaufen. Bitte denken Sie daran, andere Gäste Ihr Boarding Card zu haben, dass diese für alle Einkäufe an Bord erforderlich. Wir wünschen allen unseren Gästen eine angenehme Reise mit Fjord.
พอถ่ายมาถึงช่วงนี้จะต้องปิดเสียง จะต้องลบเสียงออกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลง อีนางสิเอาเสียงเพลงฝรั่งเสียงเพลงต่างประเทศเข้าในวิดีโอคลิปบ่ได้เลยพี่น้องค่ะ อีนางจะต้องตัดเสียงออกนะคะเนาะ อันนี้อยู่ในเรือชั้น 7อยู่ในเรือชั้น 7ชั้น 7จะเป็นชั้นที่แบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชั้น 7เนาะค่ะเนี่ยมีร้านอาหาร มีโต๊ะนั่ง มีผับ มีบาร์ มีอาหารบุฟเฟ่ต์มีห้องน้ำ โอ้ยเยอะแยะมากมายพี่น้อง อีนางก็มาถ่ายไว้ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ยังบ่ค่อยมีคนดอกค่ะพี่น้องค่ะ เห็นงามบ่ในงามเนาะพี่น้องสะอาดสะอ้านอันนี้เป็นเรือจำลองเนาะค่ะนี่เรือแบบนี้ที่อีนางเข้ามา อีนางพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่ที่อีนางสิมากินมื้อค่ำบุฟเฟ่ต์อาหารค่ำกับพ่อใหญ่เนาะค่ะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศด้านนอก <laughs> เรือออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในประเทศนอร์เวย์อยู่เนาะค่ะเนาะ จะแวะ เรือสิออกจากประเทศบาร์เกนไปแวะเมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งอยู่ในนอร์เวย์คือกัน แล้วก็จั่งข้ามไป เดนมาร์กเนาะค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่กินอาหารบุฟเฟ่ต์ ส่วนฝั่งขวามือนี่สิเป็นร้านอาหารแบบดินเนอร์แบบหรูหราหมาเห่ามากพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าแพงมาก พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เคยเข้ามากินในนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากแล้วที่ลาวมา ลาวก็จะมากิน จ่ายค่าอาหารบุฟเฟ่ต์ กินค่าอาหารบุฟเฟ่ต์แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งโต๊ะเถาะ โต๊ะ อีนางว่าคงสิถูกจองเบิดแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับคนที่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ มากิน เฮาก็บ่มีเงิน ถึงแม้ว่ามีก็อย่าไปกินมันเถาะพี่น้อง <laughs> แพง <laughs> กินอาหารบุฟเฟ่ต์มันก็เป็นอาหารหรูคือกันนั่นล่ะค่ะ มีอาหารหลากหลายให้เฮาเลือกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอาหารเสร็จแล้วก็ย่าง กำลังสิย่างไปบาร์พี่น้อง นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สะอาดสะอ้านมากพี่น้องค่ะ อีนางจะต้องปิดเสียงเนาะค่ะเนาะ ย้ำอีกทีว่าอีนางจะต้องปิดเสียงค่ะ เพราะว่าบ่สามารถที่จะเอาเสียงเพลงเขาได้ เพราะเขาเปิดเพลงตลอดทางเลยเนาะค่ะเนาะ เปิดเพลง เปิดค่อยๆ ค่ะ อีนางกับพ่อใหญ่ก็จะพากันไปโซนหน้าเรือ หน้าเรือจะเป็นสถานที่เต้นรำ เป็นสถานที่นั่งดื่มนะพี่น้องเนาะ อันนี้แวะค่ะ พาแวะมาเบิ่งช็อปน้อยๆ ค่ะ ช็อปน้อยๆ ก็จะมีของขบเคี้ยวค่ะ เครื่องดื่ม ของขบเคี้ยวเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เหมือนเซเว่นน้อยๆ บ้านเฮาล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีเครื่องสำอาง มีเครื่องแต่งตัว มีขนม มีช็อกโกแลต อะไรเยอะแยะไปหมด ราคาทุกอย่างเป็นราคาจ่ายเดนมาร์กเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อีนางชอบมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตุ๊กตาไวกิ้งพี่น้อง ตัวแค่นี้นะแพงชิบหายพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เป็นของที่ระลึกนะคะ อีนางมักมากค่ะ แต่ว่าบ่เคยซื้อเพราะมันแพง ตัวน้อยๆ น่ะ 100 กว่าโครน 200 กว่าโครนพี่น้อง โครนอยู่นี่ โครนเดนมาร์กเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ โครนเดนมาร์กแลกเป็นเงินไทยก็จะได้อยู่ที่ 4.7 เนาะค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ 5 บาท 1 โครนเดนมาร์กได้ 5 บาท แต่ถ้าเป็นเงินนอร์เวย์เนี่ย 1 โครนนอร์เวย์ได้ 3 บาท โครนนอร์เวย์ถูกมาก ถูกจริงๆ ถูกมากๆ นะคะเนาะ อันนี้เป็นบ้านหลากสีจำลองค่ะ ที่นางถ่ายให้เบิ่งเมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ บ้านหลากสีของจริงจะอยู่ในเมืองบาร์เกนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อีนางก็มาถ่ายให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีของขายเท่านี้แหละค่ะ ของขายที่ แต่ว่ามีช็อป มีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่หนึ่ง ซึ่งมันจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เขายังบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวไปถึงเรือค่ะ ไปถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งเขาถึงจะเปิดขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อีนางก็เอามาให้เบิ่ง อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นพามาเบิ่งราคาพิซซ่าพี่น้อง นี่ 199 199 โครนเดนมาร์ก ได้พิซซ่าชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเนาะค่ะเนาะ ชิ้นคือในรูปนั่นแหละพี่น้อง ได้พิซซ่าหนึ่งชิ้น แล้วก็เบียร์สองแก้ว 199 โครน ตีเป็นเงินนอร์เวย์ 299 โครนนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็ 935 บาทพี่น้องเอ้ย ชิ้นเดียว พิซซ่าชิ้นเดียวกับเบียร์สองแก้ว <laughs> อันนี้ค่ะเป็นสถานที่นั่งดื่ม นั่งกิน นั่งเต้นรำนี่ค่ะ เป็นลานเต้นรำนะพี่น้องเนาะ อยู่โซนหน้าเรือค่ะ โซนหน้าเรือชั้น 7 นี่จ้า อีนางกับพ่อใหญ่ก็สิมานั่งเล่น นั่งเล่น นั่งกินเบียร์กันคนละแก้วก่อน แล้วก็สิมาเล่นบิงโกพี่น้อง เล่นบิงโกเนี่ยเป็นลานเต้นรำ แล้วก็จะมีเวทีตอนคืน จะมีนักร้องมาร้องตอนคืนเนาะค่ะเนาะ คนบ่ค่อยหลายดอกค่ะ นี่จ้ะ มาเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง อันนั้นจะเป็นบาร์ขายเหล้าขายเบียร์ อีนางบ่แน่ใจว่าตกดึกมานี่คน หลังจากที่กินมื้อค่ำกันแล้ว กินดินเนอร์กันแล้ว เขาสิมาหลายบ่เนาะค่ะเนาะ นี่อีนางเอาบรรยากาศมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เรือก็มุ่งหน้าออกสู่ท้องทะเลค่ะ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปจอดที่เมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองว่าเมืองสตาวางแงเนาะค่ะเนาะ ก็ยังอยู่ในประเทศนอร์เวย์อยู่พี่น้อง พอออกจากเมืองสตาวางแง จะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่เดนมาร์กค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูค็อกเทลพี่น้องค่ะ 39 โครน 39 โครน แก้วบ่ใหญ่ดอกค่ะ แก้วน้อยๆ ขอย้ำอีกทีว่าเป็นราคาเดนมาร์กเด้อพี่น้องเด้อ จ่ายค่าเงินเดนมาร์กค่ะ นี่จ้า อีนางบ่ค่อยสั่งค็อกเทลกินดอกค่ะ กินบ่ค่อยได้ กินแต่เบียร์ก็พอละพี่น้อง เบียร์แก้วหนึ่งแก้วบักใหญ่ๆน่ะ 50 โครนพี่น้องค่ะ แต่ถ้าตกดึกก็นี่เบียร์จาก 50 ก็จะกลายเป็น 100 โครนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเอาบรรยากาศเทิงเรือมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ